สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวมัคนามังราศีมังกรลัคนามังกรได้เป็นไพ่ Four of Cups ไพ่ The Devil แล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands The Empress ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ The Tower นะครับโอเคเรามาดูกันลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรบอกเลยว่าอาจจะต้นลายปลายดีนะเท่าที่ดูสาเหตุเกิดจากปัญหาเกิดจากความไม่ชัดเจนในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ได้เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้น Devil นะครับ Devil เนี่ยคือความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับเขาอาจจะดูไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเองค่อนข้างหัวเสียในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะมีความนอยความรู้สึกไม่โอเคในลักษณะของเอ่อสิ่งที่เขาอาจจะแสดงออกถึงความสำคัญหรือความรักที่มีต่อตัวคุณเองแต่ในท้ายที่สุดมันจะปรับและแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นเป็นไพ่ The Empress มายังไงโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นและอาจจะดูมีความชัดเจนได้มากขึ้น โอกาสของความชัดเจนจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ชัดเจนต่อไปหรืออาจจะต้องหากระบวนการในการที่ต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณอาจจะอยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณอาจจะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นจบปัญหาตรงนั้นและเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีได้ทำให้ตัวคุณเองกลายเป็นตัวจริงของเขาคนนั้นได้อันนี้ก็มีโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิคือภพเรือนที่เจ็ดของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งเล็งลักดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็น มหาอุดนะครับเล็งลัคนาเลยเป็นเกณฑ์ที่จะได้คู่นะครับคืออยากจะบอกชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับว่าเป็นราศีที่โชคดีที่ได้ดาวพฤหัสบดี ถ้าโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เรือนคู่จะได้ตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวในช่วงของเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็จนไปถึงประมาณ ยี่ สิบสาม ธันวาเกือบคริสต์มาสอีฟเลยนะครับที่คุณจะได้รับโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันจะมีการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะมันจะต้องจบปัญหานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นความเป็น negative จะค่อยๆคลี่คลายนะครับแต่คุณต้องค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือไม้เนาะมันต้องมี passion ต้องมีการเติมเต็มต้องมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดแรง ผลักดันและ ความสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นอันนี้จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูลงตัวได้อะไรที่เคยมีความรู้สึกนอยๆเนืองๆความรู้สึกในลักษณะของความยึดติดบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมีความไม่พอใจบางสิ่งกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาคนนั้นหรือไพ่มันสลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นเขาไม่พอใจเราก็ได้เช่นกันไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับเนาะประมาณนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่เรือนสุภะสุภะหมายถึงการเจริญเติบโตการพัฒนาดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนิดแปลว่าเราต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะนิดแปลว่าน้อยแปลว่าต้องค่อยๆขยับนะครับอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปยังไงดาวพฤหัสบดีก็โคจรทับในเรือนคู่ยังไงความรักก็เจิดจรัสได้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางของความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ สองดาบนะครับ ราชาถือถ้วย Justice Chariot ใบสุดท้ายนะครับ The Sun อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดดาบอืม เจ็ดดาบกับ Devil มาแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังไงก็ไม่ค่อยชัดเจนในช่วงหนึ่งนะครับมันอาจเป็นช่วงต้นช่วงกลางหรือช่วงปลายแล้วแต่บุคคลเลยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนในช่วงหนึ่งเนาะแต่มันจะค่อยๆคลี่คลายได้เพราะเนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของไพ่เอ่อ The Sun The Sun เนี่ยมันเป็นตัวแก้นะครับ The Sun เป็นตัวแก้ของไพ่ Devil กับไพ่เจ็ดดาบถามว่ามันเป็นตัวแก้ยังไงเพราะ The Sun เนี่ยมันหมายถึง ชัยชนะมันหมายถึงความสำเร็จมันหมายถึงการเริ่มต้นมันหมายถึงแสงสว่างนะดวงอาทิตย์ดวงโตแบบนี้เลยเนี่ยนะครับแล้วมีสัญลักษณ์สิบสองราศีรอบอยู่ตรงนี้แล้วมีธงสีแดงนะครับมีดอกทานตะวันมีเด็กที่เกิดใหม่พร้อมขี่ม้าอัศวินเนี่ยมันหมายถึงว่าความสำเร็จนะครับจะมาสู่ตัวคุณเองและสามารถที่จะมีความชัดเจนได้เพราะ Devil มันคือไม่ชัดเจนไงแต่ The Sun มันคือความชัดเจนนั่นแสดงว่าเขามีโอกาสที่จะชัดเจนกับเราได้ถ้ามันดูมีลักษณะของการตัดสินใจตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาขึ้นหรือว่าสามารถที่จะ ยับยั้งสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะเขาอาจจะยังดูมีความรู้สึกมี ความรู้สึกดีๆกับเราอยู่จากไพ่ใบนี้เลยคือคิงถือถ้วยนะครับเพราะว่าคิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่ายังมีความรู้สึกที่ดียังมีความแบบอบอ้อมอารีมีความรู้สึกยังแคร์ ยังมีความรู้สึกแคร์กับเราอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นแค่เขาอาจจะต้องใช้เวลากับการตัดสินใจให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้หรือเคลียร์ตัวเองให้มากกว่านี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาชัดเจนมันมันมีแสงสว่างมากพอจากไพ่ The Sun น่ะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จและมีความชัดเจนที่ดีได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์ถูกไหมครับมันก็น่าจะเดินหน้าต่อกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ดีได้เนาะประมาณนี้นะครับนี่ มันก็จะไปต่อได้เพราะว่าทุกอย่างมันชัดเจนมันเคลียร์มันก็ไปต่อนะครับไพ่ The Tower มาเนี่ยแปลว่ามันอาจจะจบ ปัญหานะครับถ้าไปในทางที่ดีหมายถึงจบปัญหาเคลียร์ปัญหาได้นะหรือว่าสามารถคลี่คลายปัญหาได้แต่มันก็จะต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงคือ The Tower มาบางครั้งอ่ะคุณกับเขาอ่ะมันก็มีปัญหาลักษณะของการมีปากมีเสียงมีประเด็นกันบ้างในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนครับความไม่ชัดเจนมายังไงมันก็ต้องมีปัญหาถูกไหมมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับตอนนี้เราค่อนข้างนอยกับความรู้สึกที่เขาอาจจะปฏิบัติกับเราอยู่นะครับมันก็เลยมีสองดาบมามันมีความไม่ชัดเจนในลักษณะของการ ที่ตัวเราเองอะเลือกทางเดินเหมือนกับว่าเราเลือกไม่ถูกนะว่าเราจะต้องแบบทนต่อไหมหรือเราจะ move on หรือเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่เนี้ยบางครั้งอะความรู้สึกของเราอะมัน มันยากที่จะเลือกนะครับเลือกทางแต่ให้รู้ไว้เถอะว่ามันกำลังจะมีหนทางเข้ามาแน่นอนเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งมหาอุดเนาะยังไงมันก็เจิดจรัสแบบไพ่ใบเนี้ย ไพ่ The Sun น่ะอืมนะครับยังไงมันก็มีแสงสว่างอ่ะมันเหมือนคุณได้สปอตไลท์ที่ใหญ่อ่ะนะครับเหมือนคุณอยู่ในถ้ำคุณมองอะไรไม่เห็นแต่คุณเปิดสปอตไลท์ที่ใหญ่โตอ่ะคุณก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำได้มันก็จะชัดเจนขึ้นถูกไหมครับประมาณนั้นเนาะเออมันก็จะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูชัดเจนขึ้นเพราะเขายังมีความรู้สึกที่อาจจะยังแคร์คุณอยู่มีความรู้สึกยัง ยังรักยังมีความผูกพันกับตัวคุณอยู่นะครับเพราะตัวคุณเองยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่จากไพ่ The Empress แต่เขาอาจจะต้องให้เวลากับเขาอีกสักหน่อยหนึ่งกับการที่เขาจะต้องปรับและเคลียร์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้มันเป็นมันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเด็กถือไม้มันจะไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่นะครับมันจะค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าการทวีตกับคุณหรือว่าการทำอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งดีๆเนี่ยมันอาจจะยังส่งผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีต่อคุณได้ความรู้สึกก็อาจจะยังพอที่จะประคับประคองแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีอนาคตมันไปต่อแล้วก็ต่อยอดแล้วก็พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับเนาะค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกอย่างจะโอเคได้แล้วก็มีโอกาสที่ดีในรอบสิบสองปีที่ดาวพฤหัสบดีจะมาโคจรเล็งรักนะครับในรอบสิบสองปีจริงๆจะมีรอบหกปีเพราะว่าหกปีแรกจะทับรักหกปีที่สองก็จะ เล็งรักก็คือครบสิบสองพอดีก็จะมาเล็งรักนะครับประมาณนั้นเนาะอืมอันนี้คือโชคโชคของคนเราก็จะดีในทุกๆหกปี คือตำแหน่งเล็งรักแล้วก็ตำแหน่งทับรักนะครับในลักษณะของคู่ครองนี่ยังไม่รวมในจุดอื่นๆที่อาจจะยังมีรายละเอียดดีเทลเล็กๆเข้ามาอีกนะครับเนาะประมาณนี้ก็โอเคก็ฝากไว้นะครับทั้งหมดนี้มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ก็ยินดีกับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ